อืม
สวัสดีครับคุณครูครับ
วันนี้ทำไมมาสาย
อ๋อรอรถครับ
ไปเข้าไป
ครับผม
เออเออวันดีวันนี้มาตรงเวลาพอดี
สวัสดีครับผอครับ ครับคุณครูสวัสดีครับ
มา มาส่งลูกบ่ บ่อ้าว
กระพงก็เป็นนักเรียนแบบ
เออนักเรียนไอ้นี่มาส่งลูกอันนี้นักเรียนอันนี้พ่อ
บอก
ไปเข้าไป
โอ้
ตรงเวลาพอดี
ครับผมสวัสดีครับคุณคร
เออวันดีไปไปู ไอ้คนหนึ่งแต่กี้นักเรียนว่าที่เข้าไปดิแก
ใช่ค่ะ
บ่ มันเป็นนักเรียนควายกระทิงก้าดิแก
สวัสดีครับคุณครูผอ
เออวันดี ได้เวลาอันนั้นก็ไปทำความสะอาด กวาดถูอย่างห้องน้ำพะโลง
ครับ
เออทำความสะอาดห้อง
ครับ
ไปเข้าไปเลย
ขอบคุณคร
เรียนถึงเวัลาแปดโมงแล้วนะเคารพธงชาติได้เนาะมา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 นักเรียนมา
บ
เข้ามาทีละคน จัดแถว ตอนนี้ไปก็จัดการเคารพธงชาติเอาไปจะร้องเพลงชาติแล้วก้าวออกมา
เออ ไปกันหมดนี่ เคารพธงชาติทั้งหมดแถวตรง ประเทศไทยรวมเชื้อชาติไทย
อ้าวนักเรียนทุกคน ยืนตรง ไหว้พระสวดมนต์นะ อ้าวพร้อมไหม
อ้าว อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควานตังอภิวาเทมิ
นี่หัวหน้าห้อง เออ เดี๋ยวเราจะแผ่เมตตาไหน อ้าวพร้อมเพรียงกันไหม เออ โอเคนะ สัพเพสัตตา
พอมันเฮ้ย
สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกัน
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งสิ้น
อ๋อนักเรียนทุกคนตามผอมาคุณครูมาเดี๋ยวเข้าโรงเรียนแล้ว
ไปไปพวกเขา
ไป
เข้า
สวัสดีครับนักเรียนทุกคน
สวัสดีค่ะไอ้กาครู อันนี้เป็นครูใหม่มานะนักเรียนมาวันนี้บ่ได้นะครูครูใหม่นี่จะมานักเรียนรู้จักครูชื่ออย่างเดียวครูจะบอกชื่อเอง
สวัสดีค่ะครูหนึ่งค่ะเป็นครูภาษาไทย มาสอนนักเรียน
นี่มันขนอะไรโผล่มาเนี่ยคุณครูฮะ อ๋อขนจมูกลาดตระเวนเหรอ
ครับ
ตัดแต่งให้มันเรียบร้อยเราเป็นครูนะ อย่าไปให้มันโผล่มาเยอะ อันนั้นเรียนเรียนมามาแนะนำตัวให้ครูใหม่รู้จัก ชื่ออย่างพ่อบอกให้ครูใหม่ กำลังมาสอนวันนี้ไปไหนครูรู้จักสักคนนักเรียนนะ
ครับสวัสดีครับผมเด็กชายสุวรรณชัยจันแหวน ลูกปากห้วยแม่ปากหมู่ห้าศึกษาชั้นปสองอยู่ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อ นายมงคลมณีศรีครับ
เด็กชาย
เด็กชายมงคลมณีศรีครับชื่อแสงล่าครับ ผมอยู่ชั้นปหนึ่งครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวีครับ เรียนอนุบาลสามครับ
เอานักเรียนต่อไปมารายงานตัว ให้ครูคนใหม่ให้รู้จัก
ครับผมชื่อภากรครับ
อยู่ปออะไร
ปหนึ่งครับครับ
ฮัลโหลมา
สวัสดีครับชื่อเบิร์ดครับ
จะมาทำงานอะไร
กวาดใบไม้ครับ
ทำให้ให้ให้มันดีๆหน่อยนะ
ครับ
อย่าให้มันรก
ครับ
ทำความสะอาดทุกวันทุกเช้า
ครับ
อ้าวพันโลงคนต่อไป
สวัสดีครับชื่อพี่นาครับ
จะมาทำอะไร
เป็นพะโล้งครับ
ทำให้มันมันดีๆหน่อยนะ
ครับ
ทำให้ความสะอาด
ครับ
ล้างล้างห้องนงห้องน้ำทุกอย่างทำทำให้มันดี
ๆครับ ขอบคุณครับ
ๆนักเรียนมาเรียนมาท่องไอ้ กอไก่ถึงฮอนกฮูกให้ครูฟังหน่อยสิให้ครูใหม่ให้ฟัง
ท่องเลยบอกครับ
เอาเลยท่องมาเลย
ก็เอ้ยกอไก่ขอไข่ในเราก็ขวดของเราก็ควายเข้านะก็คนครึ่งข้างก็ละข้างข้างฟ้างองูใจจ้า
จอจานใช้ดี
จอจาน
ใจดี
ซอสิง
ตีดังจะดังวิ่งหนี
ซอโซ
สู้ตามดินก็กระเทย
คู่กัน
ยอผู้หญิงโสภา
ยอผู้หญิงโสภา ยอชดาสวม
เรา
ตอปักตาก
ก็บักตากคุณหันโทตันก็มาลองเอามันโต
หน้าเขาเอาเท่าเดินย่องนอนเนนไม่มอง
ดอเด็ก ต้องมีมนต์
ตั้ง
ต่อเต่า
ก็เต่าหลังตุง
ทอถุงแบกทน
นิ่งๆหน่อยนักเรียน
หานอดทนทอ
ตั้งใจตั้งใจ
ยม
นอนหนู
หนูฟักไก่บ่ไม่ไม่ฟักกลมปอแปตากลมปอพึ่งทำรัง
ปอฝา
พอฝาทนทันพอพันบังตั้ง พอสำเภา
พอฟัน
มอ
พอฟันสะอาดจังฟัง พอฟันสะอาดจัง
พอฟันสะอาดจัง
พอสำเภา
พอสำเภากลางใบ
มอมะ
มอมาคือคักดอยักษ์เขี้ยวใหญ่
รอเรือ
พายไป
ลอลิง
เอ้าลอลิงไตเล่า
วอแหวน
วอแหวนวง
สอสลา
สลาเงียบเหงา
จระสีหนวดยาว
สอเสือ
สอเสือ
ดาวขนอง หอหีบ
ไหลพระ
กันลืมดับ
พระประหยองอ่าง
เมืองนองงอนหู
ตาเต้
ไปนั่งได้นั่งได้
เป็นได้พอผมเฮียนเก่งวะ
เก่ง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 
เออ
เอใจจิตฮอสุคุณทำได้
ครับ ผมจะท่องบัดเดียวนี้แล้วครับคุณครูสองหนึ่งเป็นสองสองสองเป็นสี่สองสามเป็นหกสิบเริ่มเล่าแล้วเป็นแปด
สวัสดีครับครู
ครับ
เดี๋ยวผมมาแสดงมายากลให้ครูปอครับถ้าครูเตะตรงนี้ดูครับจะมีเสียงครับ
สวัสดีครับคุณครูครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเอง
ขอให้ฉันได้ร้องเพลงบ้างสักเพลงฉันไม่คิดร้องเพลงเลยสักเพลงเพลงนี้เป็นเพลงแรกและเป็นเพลงสุดท้ายในชีวิตของฉันที่คุณจะได้อดนั้นเล่นดนตรีเพราะมีใจรักในเสียงเพลงช่วยคำดีบรรเลงอันโลกอันสดใส
เอามานักเรียนมาเอาหมดเลยคุยมีปรึกษาตอนนี้มีงานกิจกรรมไปชิงทุนชกมวยก็จะได้ทุนศึกษาต่อไปเราจะเริ่มการแข่งขันแล้วเอาเดี๋ยวนี้ครูจะมาคาดตัวที่ว่าชกมวยเนี่ยตอนนี้ครูจัดมวยเรียบร้อยแล้วเอามาเข้ามามามาชิดเลยอ่าชกเดี๋ยวถ้าบอกว่าแยกก็แยกนะเออแล้วห้ามไอ้ห้ามเข่านี่นะถ้าบอกแยกก็แยกเอ้าเข้ามุมก่อนเอ้าชก
เบาเบาเบา
เสมอ
ไอ้ตีบ้าสีแง่เอายังเสมออยู่บ่
มาเข้ามามา กรรมการบอกให้ฟังนะอย่าไปเสียกรรมกรรมการนะลุก ชนะ
โอ้ผมตีจนสลบอะไม่อย่างเพเหรอกรรมการไม่ยุติธรรมอะ
เออกรรมการก็ว่าไอ้นี่มัน ชกดีน้อยตีดีน้อยนี่ก็
เอาชกจนเขี้ยวหลุดเหลือสองซี่เนี่ย
แล้วคู่นี้เป็นคู่พิเศษคู่สุดท้ายคู่เอก
อ่านยกขามานะ พร้อม ยก เดี๋ยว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 
ครับเอาชก มี เสมอ
อุ้ย โอ้ย โอเค
คลามันออกคลามันออกคลามันออก
อย่าไปยุ่งกับยาเสพติดดูให้เป็นตัวอย่างวันนี้หันมาเล่นกิจกรรม ส่วนรวมดีกว่ามันได้สบายใจ เออดีกว่าไปมั่วสุมไอ้อันนั้นอันนี้ ยาเสพตรงเสพติดอย่างมันมาดี อย่าไปเนี้ย มันทำร้ายตัวเองตัวเองทำร้ายครอบครัวตัวเอง ทำร้ายไอ้ ชาวบ้านตัวเองทำร้ายคนอื่นๆตัวเอง มันบ่ดี บ่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับมันเลย ขอขอบคุณที่รับชมคอยติดตามขอให้กำลังใจหมู่บ้าน ปากห้วย หมูมุ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ยาวขนาดนี้วันนี้ <laughs> โอ้โหไม่ได้ไหนมาโลโลโลละ